ฉันจะพาคุณไปพบกับ เรื่องราวความรักที่อบอุ่นหัวใจ ท่ามกลางความหนาวเหน็บของทวีปแอนตาร์กติกา ที่ซึ่งชีวิตน้อยๆกำลังรอคอยการเกิด แม่เพนกวินตัวหนึ่ง ชื่อลูน่ากำลังกกไข่อย่างอดทน ท่ามกลางพายุหิมะที่โหมกระหน่ำ หนาวจังเลย แต่ไม่เป็นไร เพื่อลูกฉันทำได้ ลูน่าพึมพำกับตัวเอง เธอใช้ร่างกายอันอบอุ่นของเธอ โอบอุ้มไข่ไว้แน่น ระหว่างที่เธอกำลังกกไข่อยู่นั้นพ่อเพนกวิน ชื่อลีโอ ก็เดินโซเซเข้ามาหา เขาแบกปลาตัวใหญ่มาให้ลูน่าด้วยความยากลำบาก ที่รัก ผมเอาอาหารมาให้คุณแล้ว กินซะ จะได้มีแรงกกไข่ต่อ ลีโอพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ลูน่าเงยหน้าขึ้นมองลีโอด้วยความรัก ขอบคุณมากนะคะที่รัก คุณเองก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทั้งคู่ผลัดกันดูแลไข่อย่างไม่ย่อท้อ จนกระทั่ง ในที่สุด วันที่พวกเขารอคอยก็มาถึง เปลือกไข่เริ่มปลีแตก ลูกเพนกวินตัวน้อยส่งเสียงร้องเจื้อแจว ยินดีต้อนรับสู่โลกใบนี้นะลูก ลูน่าและลีโอพูดพร้อมกันด้วยความตื้นตันใจ ความรักของลูน่าและลีโอ คือรักแท้ที่ไม่มีอะไรมาพรากจากกันได้ แม้แต่ความหนาวเหน็บของหิมะ เพราะรักของพวกเขาอบอุ่นยิ่งกว่าสิ่งใด